ฝันและทำตามความฝันนั้นให้เป็นจริงให้ได้มากที่สุด พี่เก๋เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
เพราะว่าเก๋ ชลลดามีคุณแม่ให้โอกาสค่ะ ให้ได้เลือกเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเป็น เก๋จึงย้ำให้เด็กๆนะคะ กล้าเดินตามฝัน กล้าบอกพ่อแม่ไปเลยค่ะ ถึงเป้าหมายในใจ ก็พูดค่ะในวันเปิดตัว เก๋ ชลลดาเป็นทูตคนแรกของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะคะ แต่สิ่งนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นคือทำให้วันนี้พิเศษกว่าวันไหนๆ ได้คุณแม่มายืนเคียงข้างค่ะ ทั้งๆที่ไม่เคยออกงานแบบนี้กันมาก่อนทำเอาลูกชื่นใจนะคะ แม่ลดาเองก็ภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าภาพลักษณ์การกุศลของ เก๋ ชลลดากำลังชัดเจนขึ้นอีกด้าน นอกจากที่เรารู้กันว่าเป็นนางฟ้าของหมาแมว วันนี้ได้เป็นกระบอกเสียงช่วยผลักดันการอุปการะเด็กยากไร้ค่ะ หลังจากที่เธอเองนะคะ ก็เคยอุปการะเด็กมาถึง สิบสอง คนตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา จนหลายคนเนี่ยจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ หก ถึงปริญญาตรีกันไปแล้วประมาณ เจ็ด คนนะคะ เก๋ยังเล่าความน่ารักของคุณแม่ค่ะ ที่พอรู้ว่ามีงานนี้เนี่ยคุณแม่เตรียมหอบเงินมาเลยค่ะ หอบเงินมาทำบุญกับทูตคนใหม่ เพราะว่าแม่เข้าใจผิดค่ะว่าจะได้เจอกับเด็กๆนะคะ หากที่จริงแล้วเขามีระบบค่ะคุณผู้ชมเป็นการส่งต่อเงินบริจาค หกร้อย บาททุกๆเดือน ไปอุปการะเด็กหนึ่งคนนะคะ และนำไปใช้ด้านการศึกษาเป็นหลักค่ะ
ครั้งแรกเลยคุณแม่บอกเออคุณแม่อยากจะมาดูว่าหนูไปช่วยใครแล้วคุณแม่ถามมาเช้าเอ็นดูมากก็คือคุณแม่เขาไม่ทราบใช่ไหมว่าอุปการะมันตัดบัตรเครดิตการ์ดรายเดือนหรือฝากธนาคาร อ่าคุณแม่ถามว่าเราต้องเตรียมสตางค์มาเท่าไหร่มาทำบุญ <laughs> เกี่ยวแม่เราไม่ได้มาบ้านบ้านพักพิงขนาดนั้น <laughs> เราไม่ได้มาเจอเด็กๆ แต่ว่าเราจะมีเราจะมีตัวเชื่อมมีแบบว่าคนกลางให้อะไรเงี้ย เห็นคุณแม่มาก็แอบชื่นใจว่าเออเรามีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะแม่ให้เหมือนกันนะเพราะแม่ให้โอกาสเราเก๋ก็เลยคิดว่าเก๋ก็สามารถจะพูดให้คุณแม่อีกหลายๆคนให้โอกาสลูกๆเขาเหล่านั้นได้อะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโอกาสทางการศึกษามันเป็นต้นทุนทางสังคมจริงๆนะคะมันมันเพิ่มโอกาสให้กับ ลูกสาวของคุณนะคะเขาจะได้มีโอกาสเลือกอนาคตที่ดีและเก๋ว่าอนาคตที่ดีเนี่ยก็จะนำมาซึ่งครอบครัวหรือความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวที่ดีมากยิ่งขึ้น
ก่อนรับตำแหน่งใหม่ค่ะ เป็นทูตช่วยเหลือเด็กๆนะคะ เก๋เนี่ยก็ยังกังวลค่ะว่าเอ๊ะแล้วชีวิตส่วนตัวที่ไม่ได้เป็นสาวเรียบร้อย หรือว่าจะถ่ายภาพชุดว่ายน้ำเวลาไปเที่ยวเนี่ยยังทำได้หรือไม่ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าทางมูลนิธิพิสูจน์ความเหมาะสมจากภาพลักษณ์ดาราจิตอาสา ที่เก๋ก็สั่งสมมานาน เริ่มจากก่อตั้งมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา เน้นไปที่การช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ทีนี้พอมีโรคระบาดก็หันมาช่วยผู้คนที่เดือดร้อนค่ะ
สารพัดสารพัดสัตว์เลย <laughs> จะน้ำท่วมจะโควิดเราก็ไปลงพื้นที่ได้ช่วยเหลือมาตลอดนะคะก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะสับสนไหมทีมงานศุภนิมิตก็บอกไม่เป็นไรเลยค่ะคุณเก๋ภาพลักษณ์มันชัดเจนมากๆเลยก็คือทุกการช่วยเหลือมันดีทั้งนั้นจากเราเคยช่วยเหลือแค่สรรพสัตว์ที่ยากไร้นะคะตอนนี้เราก็มาช่วยเหลือคนนะคะช่วยเหลือคนเจ็บมาก่อนแล้วมีปูทางมาก่อน ช่วงโควิดนี่ก็ไปช่วยคุณไดนะเพจเราต้องรอดตอนนั้นนะคะก็ช่วยโควิดเรียกว่าผู้ป่วยยากไร้นะคะที่เป็นโควิดแล้ววันนี้เราก็มาช่วยเหลือให้โอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กยากไร้หรือเด็กเปราะบางที่เขาต้องการตรงนี้เก๋ว่ามันก็ชัดเจนในตัวเองนะคะแล้วเก๋ก็พยายามจะแบ่งหน้าที่ให้ได้มากที่สุด
ช่วงโควิด สิบเก้า ยังทำให้เด็กๆนับหมื่นคนสูญเสียผู้อุปการะค่ะที่ยกเลิกการสนับสนุนด้วยเพราะหลายปัญหานะคะ เศรษฐกิจเองหรือว่าเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสาม ปี จึงมีแคมเปญค่ะ Thousand Girls ค่ะ เป็นแคมเปญแรกที่เก๋ร่วมเป็นกระบอกเสียง ชวนทุกคนเข้าร่วมกับเก๋ ชลลดานะคะ แล้วก็มูลนิธิศุภนิมิต เพื่ออุปการะเด็กผู้หญิง หนึ่งพัน คน ให้ครบค่ะภายในวันเด็กหญิงโลก International Day of the Girl ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ